แน่ใจเหรอว่าไม่ชอบ
อยากให้เวลาช้าลงจัง
คิดถึงเสียจังเลยค่ะ
เสียก็คิดถึงหนู
วันนี้เสียจะอยู่กับหนูใช่ไหมคะ
ที่เสียมาวันเนี้ย คืออีกสัก2-3 วันน่ะเดี๋ยวเสียต้องทำงานสิงคโปร์ต้องอยู่นู่น
โห เสียไม่ค่อยอยู่กับหนูเลยอะช่วงเนี้ยหนูเสียใจนะคะ
โอ้โอ เอางี้ เดี๋ยวเอาเงินเสียไปใช้เอาไปช้อปปิ้งอยากไปไหนก็ไปโอเคไหมคะ
เอาแบบนั้นก็ได้ค่ะแต่ว่าเสียต้องรีบกลับมาหาหนูนะคะ
ได้ครับ ไว้ มึงไม่ต้องไปกับกูนะ แล้วฝากดูแลแนทด้วย เขาอยากไปไหนอ่ะก็ไปส่งเขาด้วย
ได้ครับเสี่ย แต่ว่าเสี่ยจะไปคนเดียวเหรอครับ
กูมีลูกน้องคนเดียวมั้ง ที่กูไว้ใจมึงอ่ะกูเลยอยากให้ดูแล
ครับได้ครับ
ดี เสียไปก่อนนะครับคนสวย
รีบๆกลับมานะคะ
ครับ
เข้ามาได้
งานที่สั่งไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
นี่
ผมนะครับ
ช่วยทาครีมให้หน่อยสิ
มันจะดีแหละครับเดี๋ยวผมไปเรียกแม่บ้านมาให้ดีกว่า
เดี๋ยว ก็เสียบอกว่าให้ดูแลฉันดีๆไง
ถ้าอย่างนั้นก็ได้ครับ
โอ๊ยเจ็บ
คุณผู้หญิงครับเป็นอะไรหรือเปล่าครับผมขออนุญาตเข้าไปนะครับ คุณผู้หญิงครับ คุณผู้หญิงครับ คุณผู้หญิง
จับได้แล้ว
คุณผู้หญิงครับผมนึกว่าได้ยินเสียงเมื่อกี้นึกว่าเป็นอะไรคุณผู้หญิงครับคือมันไม่ดีครับผม
แน่ใจเหรอว่าไม่ชอบ
คุณผู้หญิงครับ
หืมบอกกี่ครั้งแล้วว่าให้เรียกแนทเฉยๆไหนลองเรียกสิ
คุณแนท
แบบนี้ค่อยน่ารักหน่อย
คุณแนทครับ ถ้าเสียงมาเห็นมันจะไม่ดีนะครับ
ตอนนี้ไม่เห็นนี่ฉันรู้นะว่านายชอบฉันรู้สึกเบื่อๆมาเล่นเป็นเพื่อนฉันหน่อยสิ
คุณแนทครับ อยากให้เวลาช้าลงจัง
นั่นสิฉันมีความสุขมากๆเลยนะคะที่ได้อยู่กับคุณ
รู้ไหม ผมอะ ชอบคุณตั้งแต่วันแรกที่เราเจอกันแล้วนะ
จริงเหรอ น่ารักจัง ฉันอยากอยู่กับคุณเป็นนานๆเลย
ผมสัญญานะ ว่าจะทำทุกทาง เพื่อให้เราได้อยู่ด้วยกัน แต่วันนี้ ผมอยู่กับคนที่นี่ก่อน โอเคไหม
น้องแนทคนสวยของพี
อ้าว่เสีย นั่งก่อนค่ะ คิดถึงเสียมากๆเลยค่ะ
นี่เสียซื้อของมาฝาก
โอ้ยขอบคุณมากๆเลยค่ะชอบมากเลยไม่ได้เจอเสียตั้งนานเนี่ย
งั้นวันนี้ ต้องชดเชยให้เสียนะ
ได้สิคะ
แล้วมึงอยู่ตรงนี้ทำไมวะ ออกไป
อ๋อ ครับ
โอ๊ย อะไรเนี่ย
เงียบๆก่อนผมอยากแค่คุยเรื่องของเรา
เรื่องของเรา หมายความว่าอะไร
แนท ก็เรื่องที่เราจะไปอยู่ด้วยกันไง
อ๋อนี่นายจริงจังขนาดนั้นเลยเหรอ อย่างนายอ่ะจะมีอะไรให้ฉัน
แนทผมรักคุณนะ ตอนเนี้ยผมกำลังทำทุกวิถีทางให้เราได้อยู่ด้วยกัน
พอ ความรักอะไรนะ่ะมันกินไม่ได้หรอก ถ้าฉันไปอยู่กับนายอะนะ นายจะดูแลฉันได้ดีเท่าเสียได้ไง
แนทแต่ผมรักคุณนะแนทคุณรู้ไหมว่าผมรักคุณ
โอ๊ยไปฉันจะไปฟ้องเสียนะ
แนท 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 แนท
เฮ้ย มีอะไรกันเนี่ย
ไม่มีอะไรค่ะอุบัติเหตุนิดหน่อย
ครับเสีย
เออ เจอมึงก็ดีละ งานที่สิงคโปร์อ่ะกูคิดว่าจะให้มึงไปทำแล้วไปวันนี้เลยนะเตรียมตัวด้วย
แต่ว่าเสียครับคือ ทำไมต้องเป็นผมครับเสีย
ก็แนทอ่ะเขาแนะนำมา แล้วกูก็คิดนะ ว่าไม่มีใครเหมาะสมเท่ามึงละ
ได้ครับเสีย
ขอให้โชคดีนะ วันนี้เราจะไปช้อปปิ้งที่ไหนดีคะเสีย
ตามใจหนูเลยค่ะ
ได้ค่ะ
ไป
เฮ้ย โอ้ย ฝากกดไลค์
กดแชร์
กดติดตาม ที่ระบบเลยนะครับ
ตำบลนี้เนอะ